สวัสดีครับเพื่อนชาว PHPWind วันนี้จะมาดูระบบการค้นหาโดยใช้เสียง ซึ่งเมื่อก่อน ที่ยังไม่ติดตั้งตัวปลั๊กอินค้นหาข้อมูลภายในเว็บ ตัวนี้ยังยังใช้ ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ลองดูนะครับ อยู่ที่ว่าสำเนียงเสียงของเรามันจะถูกต้องไหมนะครับลองลองทดสอบเทสดูนะครับ Animation โอเคนะครับเสิร์ชค้นหา ปั๊บ Animation มานะครับ ตรงนี้ โอเคผ่าน Excel มาดูฟอรัม ไม่มีนะครับอันนี้ไม่มี นะ Excel Facebook โอเคหา Facebook ปุ่มแชร์ network โอเคครับ Facebook โอเคลองหาดูตัวใหม่ Google ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ สาระรู้เกี่ยวกับ Google โอเคหาเจอนะครับ YouTube YouTube ดู พี เอช พี โอเค โอเคครับ ก็โอเคนะครับ แสดงว่าตอนนี้ระบบค้นหาด้วยเสียง อยู่ที่ว่าเราจะเสียงของเราต้องสำเนียงให้ถูกต้องนะครับ มันจะจำค่า แต่ว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยระบบตัวนี้ยังไม่มีนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ อย่าลืมไปดาวน์โหลดปลั๊กอินค้นหาข้อมูลภายในเว็บนะครับ ซึ่งแปลไทยเรียบร้อยนะครับ เข้าไปที่ PHPWind ไทยนะครับ .net แล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้ แล้วก็ลอง search หานะครับตัวนี้ นอกจากหาโหลดหาได้เสียง แล้วก็โหลดหาข้อมูลในเว็บ หาอะไรก็เจอครับ ซึ่งมันจะหาได้ทั้งส่วนของเอ่อเป็นกระทู้ผู้ใช้งาน หรือว่าเป็นฟอรัมก็ได้ครับ เดี๋ยวจะลองดูสมศักดิ์สมชายไม่มี พร่อม มีหรือเปล่าไม่รู้ ผู้ใช้งาน ไม่มีนะครับคงจะหายากเลยก็โอเคครับ ก็เป็นอะไรที่เราลองเล่นดูนะครับ แต่ว่ามันใช้ได้ในเบราว์เซอร์ของ Google Chrome เท่านั้นนะครับ เบราว์เซอร์ตัวอื่นนี้จะไม่โชว์ตัวไมโครโฟนนะครับ ครับก็จะลองใช้ดูครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ ครับธรรมะสวัสดีครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้งาน PHPWind นะครับ